สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC สองสาวหน่วยบ้านผือหาของป่าเด้อพี่น้อง FC เก่า FC ใหม่ พี่น้องคะ เข้าป่าเก็บเห็ดเหมือนเดิมนะคะ บ้าน ฝนตกใส่กับบ้านพี่น้องเอ้ย ไปมื้อนี้ไปเบิ่งไปลุ้นนำกันว่าสิหมานบ่หมาน ดอกแรกแหกหมานก็ขึ้นมาแล้วล่ะค่ะ มากับยายสุเพียรนะคะ วันนี้ เออ น่ะ ยายสุเพียรเราเห็นไหวบักอย่างหลายแล้ววะ โอ้ มาถ่ายเอาแน่หน่อยเอ้ย โอ้ น่ะมันเน่าล่ะกะตี้มันซะยาย พี่น้อง ไปยากแท้ จ้ะ สองไข่งามๆ ถ่ายเอารูปหัวก่อนนะ ไข่หนึ่ง อีกไข่หนึ่งงามๆ พี่น้อง ย่างขามเห็ดพี่น้อง ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง เขาไข่ขาวดอกแรกของปีพี่น้อง งามงาม เก็บ นี่ เห็ดอีหยังนี่ สร้างมาออกในต้นไม้พี่น้อง <laughs> เออ เข้าท่าได้ละเนาะ เป็นตาเบิง พอได้กินอยู่ ปาดพี่น้อง หนึ่งดอก สองดอก โอ้ นี่เฮาบ่ได้เคลียร์เด้อค่ะนี่ เดี๋ยว เอาดอกนี้ก่อน ถ่ายรูป ถ่ายรูป คืองามแท้ อุ้ย ขาใหญ่นำ ขาอย่างใหญ่เลยพี่น้อง
เน่าเบิดแล้ว
ขาอย่างใหญ่ โอ้ยจ้ะ ดอกใหญ่แฮง มาสุดจ้า นี่ งามๆ เลยพี่น้อง คุ้มค่าการรอคอย นี่ อู้ อย่างงาม ยายเพียงเห็นเห็ดนะ อุ้ย พี่น้อง เห็ดหยังยังไข่ใหญ่แท้ นี่ยะ สะอ้อนเด้
ต้องย่างไว้หมองวิโตงนี่ให้หนูเนี่ยมันบ่มี
อุ้ย พี่น้อง มาพ้อขุมทรัพย์ เห็ดเผาะ มึงติล่ะ นี่ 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 บ่อึดบ่อยาก เต็มอยู่ ยายสุเพียรว่า โอ้ย อุ้ย ยังเคลียร์ยังพ้อ อุ้ย อุ้ย มาแล้ว มาแล้ว
เอาตะกร้าเถอะ
เดี๋ยว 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 สิไปเอากระต่า เขี่ยม่วนเลยยายสุเพียร นี่ นี่ นี่ก็แม่น นี่ ไข่บักใหญ่ นี่ กองกันอยู่นี่ มันบ่ทันได้เคลียร์ดีเลยนี่ แตกปุปะปุปะขึ้นมา มาพ้อหม่องโคนต้นมันพี่น้อง นี่ไง นี่ไง บ่ได้ใส่ถุงมือซ้ำเด้อมื้อนี้ นี่ไง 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 นี่ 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 นี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่ โอ้ เอาไงจะเอาไปหมดเนี่ย โอ้ นี่ก็ใช่ โอ้ นี่ก็ใช่ พี่น้อง นี่ก็แม่น
ของลุงดีมันสิบ่ออกสิเนาะ
ฮะ
ที่เฮาว่านั่นแหม
หม่องลุงดีนะ หม่องใดวะ
จักปีเด้
อุ้ย นั่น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  นี่ โอ้ ไม้แทงหนา ไม้แทงตายาย นี่ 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 อู้ คลิปนี้ยาวเลยพี่น้อง นี่
นี่
กระสอน
แปลกไง
เออ เอาเถอะยาย นั่นไง นี่ โอ้ นั่นไง โอ้ นี่ไง โอ้ย ทำไงจะเอาหมดเนี่ย โอ้โห โอ้โห เขี่ยยาย โอ้โห นี่ โอ้ คลิปยาวเลยพี่น้อง เก็บแบบยาวๆ เลย อุ้ย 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 ดูสิ ต้นเดียวกะ ใส่มือละ
เห็นบ่นี่
เห็น ขึ้นเถอะ นี่ไง นี่ไง โอ้ย โอ้ย ยังหายังพ้อ เป็นบาติ
เลย
โอ้ย นี่ไง โอ้โห โอ้ ยาวมาก คลิปนี้ยาวมาก <laughs> นี่ เฮ้ย พี่น้อง ถ่ายแต่เห็ดเน่าให้หมู่เบิ่งเว้ย ยังบ่ทันเบิด ยังบ่ทันจบอยู่นี่ นี่ นี่ อุ้ย โอ้ย เอ้ย ม่วนเด้ บ่ต้องไปฮอดภูพี่น้อง อู้ ไข่หน่อย เสียดายเด้ นี่ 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 โอ้โห สุดยอดเลยครับ โอ้โห ไข่เล็ก โอ้โห เราเสียดายมาก เราเสียใจมากเลย โอ้โห โอ้โห อุ้ย ทำไมวะ ใส่ตะกร้า เนี่ยพี่น้อง วังนึงนี่ได้นี่ นี่ฮ่มเดียวได้นี่ ไหน โอ้โห ไม่ได้ดู
สองดอก
โชว์หน่อยสิคุณยาย
นี่
โอ้โห มันเลยนะ
นี่ นี่
ไหน ตาลาย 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 ว่าไงพี่น้อง เคลียร์ขี้ดินเล่นนี่แหละ มีหยังดอก โอ้ เอาบ่ได้ เฮ็ดจั่งบ่เห็น นี่ก็เน่า เน่าเบิด ลงนี่ได้อยู่จุ่มเดียว นี่ก็เน่า นี่เน่าถิ่มเบิด นี่คือดอกหนึ่งนี่ งามๆ เข้าไปเข้าไข่อีกแล้วพี่น้อง กำลังจุ่มๆ โอ้ย บ่หาดีๆ บ่เห็นได้นี่ งามงาม ดอกนี้อย่างงามพี่น้อง โอ้ย หนึ่งดอก เขาตกแตกเปิ้งปลาเลยพี่น้อง โอ้ย นี่ก็แม่น นี่ก็แม่น แต่มันอันนี้แน่ละล่ะ นี่สำคัญนะพี่น้อง ออกฮอดกลางหนทาง หนทาง มันแนมดีๆ บ่เห็นเด้อพี่น้อง เห็ดผึ้งไตไก่นะคะ เป็นเห็ดผึ้งกาแฟ เลยจะมา โอ้ย เสียดายเด้ ดอกนี้พี่น้อง โอ้ย ละโงกดอกบักอย่างใหญ่ โอ้ หัก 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 หักซะบ่ โอ้ย ดอกบักใหญ่พี่น้อง เต็มกะต่าเลย